วิถีบ้านๆนะครับผมวันนี้ก็พามาชมบรรยากาศ ต้นไม้นะครับผมบรรยากาศหน้าร้านนะครับก่อนหน้านี้ ที่ผมทำที่วางกระถาง จะไม่มีต้นไม้เลยนะครับผมตอนนี้ต้นไม้เริ่มเยอะแล้วนะครับผมเริ่มเยอะแล้วก็เริ่มมีดอกนะครับผมก็เดี๋ยวค่อยมาชมกันนะครับผม ต้นไม้ก็มีหลากหลายนะครับผม มีเยอะมากเลยนะครับผม คุณแม่ก็มาปลูกนะครับผม เนี่ยก็เริ่มออกดอกแล้วนะครับผม ต่างๆก็เริ่มขึ้นใหญ่ขึ้นสวยหมดนะครับผม นี่ก็ดาวเรืองนะครับผม นี่นะครับผม กับบรรยากาศเช้าๆนะครับผมอัปเดตหน้าร้านนะครับ ต้นไม้มีหลายชื่อหลายรูปแบบเลยนะครับผม นี่นะครับผมบรรยากาศ สวยงามเลยนะครับปลูกไว้ข้างถนนเลยนะครับผม แม่เขาจะหว่านทิ้งไว้เลยนะครับ ให้สวยงาม นี่นะครับผม ก็ช่วงนี้ยังไม่มีคลิปลงนะครับผมก็ให้ชมบรรยากาศต้นไม้ไปก่อนนะครับ แล้วก็กระถาง DIY นะฮะ ก็ก่อนหน้านี้นะครับผมตัวนี้เป็นศาลพระภูมินะครับผมก็จะโล่งเลยไม่มีอะไรเลยนะครับผม เดี๋ยวนี้เริ่มมีต้นไม้สวยงามขึ้นมาแล้วมีดอกนะครับผม นี่ฮะ นี่นะครับผม เริ่มออกดอก นะครับ สวยงามเลยนะครับผม บรรยากาศ จะสูงกว่าศาลพระภูมิแล้วนะครับผม นี่ฮะ อันนี้ก็เริ่มแก่แล้วนะครับใบก็ยังไม่ได้ตัดออกนะครับผม ยังไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ นี่ฮะอันนี้เป็นทานตะวันนะครับผมทานตะวันก็สูง นี่ฮะเริ่มมีดอกแล้วนะครับผมดอกเริ่มขึ้น นี่ฮะผม เนี่ยนะครับผม ก็มีดอกแล้วนะครับผมเนี่ยดอกทานตะวันนะครับ เดี๋ยวรอชมตอนมันออกเหลืองนะครับผม นี่ฮะ เป็นทานตะวันนะครับผม นี่นะครับผมก็รู้สึกว่าดอกจะขึ้นแล้วนะครับ นี่ฮะผม ครับสูงมากเลยครับผม เริ่มสูง นะฮะผม มีหลายรูปแบบนะครับผมต้นไม้หลายอย่างมากเลยนะฮะ นี่นะครับผม ปลูกผสมผสานกันเลยนะครับ ครับโซนตรงนี้ก็เป็นโซนของ ปลูกต้นไม้นะครับผม ตรงนี้นะครับผม ก่อนหน้านี้เอากระถางไว้ตรงนี้นะครับผมตอนนี้ย้ายไปแล้วเพราะว่าต้นไม้มันเยอะ เริ่มเยอะขึ้นทุกวันเลยนะครับพื้นก็ยังไม่ได้เทนะครับผมยังหาเวลาเทพื้นอยู่นะครับผม ยังไม่ค่อยมีเวลาช่วงนี้ ดอกไม้นะครับหญ้าก็เริ่มขึ้นแล้วครับผมก็ต้องเทพื้นนะครับผม ดอกไม้ต่างๆ ผม นี่เด็กๆก็เอาปลากัดมาวางเลี้ยงไว้นะครับผมปลากัดนะฮะ เริ่มสวยงามอันนี้ปูเล่นะครับผม ขายไปหลายต้นแล้วนะครับผมก็เพาะเองนะครับผมปูเล่สายพันธุ์ญี่ปุ่นนะครับผมคงทนเหมือนคะน้านะครับผม นี่ฮะ ก็เพาะเองนะครับผมขายพร้อมกระถางนะครับผม เนี่ยฮะชุดนี้พร้อมกระถางหมดเลยก็เหลือแค่นี้นะครับผมก็ยังมีต้นเล็กๆอยู่นะครับผมกำลังเพาะอยู่นะครับผม เนี่ยต้นเล็กๆก็จะอยู่ฝั่งนี้ นี่ฮะ ก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับผม การเพาะก็ไม่ยากนะครับผมเขาไปชมในคลิปก่อนหน้านี้ ครับผม นี่นะครับ ชมดอกไม้ต่างๆนะครับผมมีหลายอย่างเลย อันนี้ก็พญาเสือโคร่งนะครับผมชุดนี้ก็อยู่ที่500 บาทนะครับผมกระถางนี้นะฮะ ก็ยังเพาะหลายต้นอยู่นะครับผมยังมีเยอะอยู่นะครับ อันนี้ก็ขายพร้อมกระถางเลยนะครับผม กระถางชุดหนึ่งก็500 บาทนะครับผมชุดนี้ตั้งแต่ผมเอามาปลูกผมแทบจะถูกหวยทุกงวดเลยนะครับผม มีดอกถูกหวย นะครับ นี่นะครับผมงวดที่แล้ว19นะครับผม ถูกทั้งบนทั้งล่างนะครับผม19กับ85นะครับ พญาเสือโคร่งใครมีไว้ บูชาในบ้านนะครับผมรับรองถูกหวยแน่นอนนะครับผม อันนี้ก็ กระถางละ500เองนะครับผมไม่แพงนะครับผมก็ มีคนเอาไปหลายต้นแล้วนะครับผมเอาไปก็ ผลตอบรับออกมาได้ดีเลยนะครับผมก็เขาก็ถูกหวยเลยนะครับ เนี่ย เดี๋ยวไปชมกระถางฝั่งนู้นกันนะครับผม นี่นะครับผมโซนฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนกระถางนะครับผม อันนี้ก็ น่าจะปลูกหอมแมงนะครับผมคุณแม่เอามาปลูกนะฮะ นี่ฮะผมกระถางก็เป็นกระถางรูปแบบลวดลายต่างๆนะครับผมอันนี้เป็นกระถางฟักทอง นี่ฮะก็ไม่จำเป็นต้องปลูกดอกไม้นะครับผมเราเอามาปลูก ของกินได้เลยนะครับผม นี่นะครับผม ชุดนี้ก็ไม่แพงนะครับผมราคา นี่ฮะ อันนี้เป็นชุดคลาสสิกนะครับผมชุดนี้ เหลือตัวเดียวนะครับผมหมดเกลี้ยงเลยนะฮะ มีหลายรูปแบบนะครับผม นี่นะครับผมก็มีหลายรูปแบบเลยนะฮะ ให้เลือกนะครับผมเป็นชุดสี่เหลี่ยมนะครับผมชุดนี้ไม่ทาสีนะครับผม ก็ลูกค้าเน้นธรรมชาตินะครับผม เน้นแบบธรรมชาติเลยนะครับผมไม่เน้นทาสีนะครับผม นี่ฮะ นี่นะครับผม นี่ฮะผมใครที่ชมคลิปก็จะเห็นกระถางชุดนี้นะครับผมชุดสี่เหลี่ยมก็ลงไปนานแล้วนะครับผม ชุดสี่เหลี่ยมผมใช้แบบเหล็กนะครับ นี่ฮะ ก็มีหลายรูปแบบนะครับผมให้เลือกนะครับผมสนใจก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ส่งได้นะครับผมต่างจังหวัดแต่ต้องสั่งเยอะๆเลยนะครับผม20 ชิ้นขึ้นไปนะครับผมส่งถึงบ้านเลยนะฮะ โอเคนะครับผมวันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ